สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่ติดตามรับชมช่องสาวอุบลคนเขมราฐ มื้อนี้สาวอุบลสิพาเบิ่งร้านสาวอุบลเด้อจ้ะ นี่ อันนี้ก็คือตู้ตำบักหุ่งสาวอุบลเนาะ อีกเครื่องน้ำตกก็กำลังย่างอยู่จ้ะ ย่างมาลงมานี่ก็คือต้มแซ่บหมู ทันได้เดือดอยู่พี่น้อง เฮากำลังต้ม นี่ก็ย่างน้ำตก แล้วก็นี่ต้มแซ่บเนื้อ นี่ก็น้ำตกหมูกำลังย่างอยู่พี่น้อง บริเวณร้านสาวอุบลกะนี่จ้า ส่ำนี่ โอ้ย แต่มันอยาก ทางหลังมันอยากเปื้อนแหน่เด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละจ้า ส่ำไม้พาเลทนี่แหละจ้า ทางหลัง นี่เป็นร้านสาวอุบล แฟนสาวอุบลกำลังนั่ง อันนี้แหละก็กล่องข้าวพี่น้อง กล่องข้าว กล่องข้าว นี่ก็หลังร้านผลไม้ ร้านอีกร้านหนึ่งสาวอุบล มันก็อยู่ติดกันนั่นแหละพี่น้อง นี่ก็ช่วงนี้ผลไม้มันบ่ค่อยมีพี่น้อง ปกติสาวอุบลสิขายบักโมตั๊ว ขายแตงโม ช่วงนี้มันบ่มี สาวอุบลก็เลยเอาส้มกับแก้วมังกรมาขาย สาวอุบลสิพาไปเบิ่งหน้าร้าน นี่ก็ร้านหมูปิ้ง เขาเจ้า มื้อนี้เขาเจ้าหยุดมื้อนี้ เบิ่ง โล่งโจ้ง <laughs> อันนี้เด้อจ้า นี่ก็ขาย นี่ส้ม ส้มเขียวหวาน อันนี้ก็แก้วมังกร อันนี้ก็มันก็ร้านมันก็ติดกันจั่งซี้จ้ะ นั่นแหละ สาวอุบลขายใส่ถุงนะจ้ะ บ่ได้ขายใส่นั่งโต๊ะ นี่จ้ะ ร้านสาวอุบล ร้านร้อยเอ็ดอุบล แฟนสาวอุบลเป็นคนร้อยเอ็ด สาวก็เลยเขียนว่าร้านร้อยเอ็ดอุบล ลูกค้าสาวอุบลก็ส่วนมากเป็นสาวโรงงาน แล้วก็สาวโรงงานแหน่ แล้วก็ทำงานต่างๆ นั่นแหละพี่น้อง หาเช้ากินค่ำคือกันนั่นแหละ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสาวอุบลให้เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ